สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมา รีวิวเซิร์ฟใหม่กันนะครับ ที่เปิดกำลังจะเปิดตัวเดือนตุลานี้นะครับ สำหรับ การเข้าเซิร์ฟนะครับ เราต้อง donate หรือ donate เสีย50 บาทนะครับ แล้วก็ได้โซน home zone ไปฟรี แต่สำหรับคนที่ ไม่อยาก donate แต่ว่าอยากได้ home zone นะครับ เราก็ต้อง ถูกใจไปขอ whitelist ในหน้า เว็บนี้ ไอหน้า MyHack นี้ ใช่ เขาก็จะให้ whitelist เรามาแต่เราจะไม่ได้ home zone ฟรีนะครับ ก็อย่างที่ว่านะครับ ถ้าเกิด donate เราก็จะได้ home zone ฟรี donate ก็เสีย50 บาท 1,000 บาท 1,000 บาทนี่ก็คุ้มนะครับ เซิร์ฟอื่นจะแพงมากๆ แต่เซิร์ฟนี้ได้เนื้อที่เยอะ แล้วก็ได้ของฟรีเยอะมากเลยครับ ผมก็รู้จักกับแอดมินครับแอดมินฮีน แอดมินอู อันนี้เพื่อนกูเองนะครับ โอเคครับ เว็บก็เว็บนี้ครับ เราก็จะใส่ไว้ทางด้านล่าง description กันนะครับ โอเคครับ ก็เดือนตุลาก็เข้ามาเล่นกันนะครับ